จ้าเอทุกคนสวัสดีจ้า จริงๆไม่ต้องสวัสดีก็ได้แล้วเนาะอ่ะสวัสดีสวัสดีทุกคน มื้อนี้แม่ตู้กะ ซักส่วนทุกคนมากินข้าวหยำน้ำปลานำแม่ตู้เด้อเดี๋ยวแม่ตู้สิใส่อันนี้มา เอากระด้งข้างฝาเถียงนาน้อยแม่ตู้นี่ละนี่อ้าว กินข้าวหยำน้ำปลานำแม่ตู้นี่ <laughs> นี่คือหยัง <laughs> ลาบนกกระทาอีกมื้อนึงเนาะพี่น้อง ลาบกินอยู่ร้านแล้วก็เอามากินอีก ใส่น้ำปลานำบ่เค็ม ยำน้ำปลา เค็มๆไว้ <laughs> จังบ่เปลือง <laughs> ม่วนๆเด้อพี่น้อง พอกินจากตรงนี้แล้ว มื้อนี้แม่ตู้มีอันนี้มานำแคบหมู กินจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวแม่ตู้จะกวนตะโก้นะคะเตรียมแป้งไว้แล้วช่วงนี้มันอยากของหวานแฮงเด้อทุกคนเป็นหยังคืออยากของหวานแฮงเด้อบุ ย้านมันเป็นเบาหวานอยู่ มื้อใดได้กินของหวานแล้วคือจั่งมันมีแฮงแหม ทุกคนจ๋า มันมีแฮงรู้สึกว่ามันมีแฮงนะเวลาเรากินของหวานน่ะนะ เราเป็นเบาหวานแล้วบ่หือ ตระกูลพ่อแม่ตู้นี่พากันเป็นเบาหวานเด้อ ตระกูลพ่อแม่ตู้นี่อยู่ร้อยเอ็ดเนาะแม่ตู้เคยเล่าให้ฟังไปแล้ว อยู่ร้อยเอ็ด สิเป็นเบาหวานกันเยอะมากเลยแต่ตระกูลของแม่ของแม่ตู้เนี่ย สิเป็นอิหยังรู้บ่เป็นมะเร็งนะคะ อันนี้ก็คือว่าสัมปทานมาเลยมั้ง แม่แม่ตู้ก็เป็นมะเร็งนะคะ ตายญ้อนมะเร็ง เฮ้ย นะยามกินเว้าเรื่องตายอะบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย เล่าโลด เรื่องตายมันก็ สุผู้สุคนล่ะเนาะถามแม่ตู้ก็เลยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าคนเราเนี่ยมีชีวิตอยู่เทิงโลกนี้ด้วยเวลาอันจำกัดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นอันใดที่มันเฮ็ดให้เรามีความสุขโดยไม่ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เฮ็ดไปโลดจ้ะพี่น้องเฮ็ดไปโลด ตื่นขึ้นมาเด้จังฮู้ว่าเจ้าของยังอยู่คันหลับแล้วนะตื่นขึ้นมาจังฮู้ว่าเจ้าของยังอยู่ลางคนนี่หลับไปแล้วบ่ได้ตื่นเลยก็มี มีแน่นอน ลาบนกกระทาแซ่บๆ สมมุติว่าเป็นนกขุม นกขุมนกเขาแมวเอ้อนกเขานะ <laughs> นกขุมนกเขานี่เป็นสัตว์สงวนนะคะ มันตุบ่ได้แอมดอกนกขุมอะ นกกระทามาลาบ เขาเรียกว่าลาบไดโนเสาร์ กินของหวาน มื้อวานก็กวนลอดช่องมา เฮาบ่อยู่ <coughs> เนี่ยบ่อยู่บ้านเฮาเนาะ ถ้าอยู่บ้านเฮาน่ะอยากกินลอดช่องก็หน้าปากซอย หรือว่าบ้านใด บ้านใดเพิ่นมี บ้านใดเพิ่นกวน นี่บักแตง สมมุติว่าเป็นบักแตงไทยเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ตู้เอามาใส่ข้าวลอดช่องกินมื้อวานนี่ มื้อวานแม่ตู้ละกวน นี่น้ำปูนยังอยู่อยู่เลย กวนอยู่ตอมนา สมมุติว่าอยู่เถียงนาแม่ตู้ เก็บออกไปเบิดแล้ว เก็บออกไปแล้วฝนมันสาด แต่อยู่นาก็สาดกันเนาะ อยู่เถียงนาเฮาก็สาดคือกันน่ะ บ่ทันได้เฮ็ดนา พ่อตู้เพิ่นว่าสิเฮ็ดกันสาดให้ ต้องเบิ่งก่อนว่ามันจำเป็นบ่ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาวนะพี่น้อง แต่ว่าหน้าหนาวแม่ตู้ก็อยากจะเฮ็ดนะ เฮ็ดอยู่เทิงระเบียง ถึงจะมีหิมะ มีสโนว์มาเยอะ เพราะว่าเฮามีไอ้กระทะอันนี้อยู่แล้วนะ ลาบนกกระทาครับ แคบหมู กินบ่เบิดดอกเบิ่งทรง แต่ว่าสิขยักท้องไว้ถ้าเฮ็ดขนมตะโก้ ตะโก้ก็กวนแล้วอะ อยากกินอีก นี่เฮ็ดไว้ในหม้อเนี่ย นี่กวนเทื่อเดียว คันนกมาแถวนี้นะ <laughs> นกน้อยๆ นิดๆ เนี่ย ต้มมันกินเบิ่ง <laughs> นกกระจิบน้อยแหม ทุกคนเคยกินนกกระจิบบ่ นกกระจาบ เดี๋ยวเบิ่งเอา ตอนนี้บ่ทันได้เปิดนะ ยังบ่ได้เปิด เดี๋ยวแม่ตู้สิเบิ่งว่าบ้านผู้ใดจะขึ้นมา ข้าวอะไรจะขึ้น เบิ่งไปเบิดเหรอ ดูไปแล้ว ดูไปหมดแล้ว เบิ่งไปเบิดล่ะ อ่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งอันนี้ล่ะ อันนี้บ่ทันได้เบิ่ง อันนี้บ้านออนซอนไร่ไผ่แก้วนะคะ เธอจะเป็นหมอสมุนไพรเลย เพราะว่าสมุนไพรเธอนี่มาบอกสรรพคุณบอกอีหยังเรียบร้อยเลย คล้ายๆกับบ้านติงตังนะ เนี่ย บ้านออนซอน ออนซอนไร่ไผ่แก้วนะคะ ไร่ไผ่แก้ว มื้อนี้ก็พยาธิตัวจี๊ด ถ่ายพยาธิตัวจี๊ดด้วยการใช้สมุนไพรพื้นบ้าน ตาไก่ใบกว้าง ซึ่งแม่ตู้ก็บ่ฮู้ว่ามันคือหยัง เดี๋ยวจะเบิ่ง เพราะติดโฆษณาอยู่ แม่ตู้บ่เอาเสียงขึ้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนตีโฆษณาเข้ามา สิยากอีก <laughs> ต้องเอาเสียงลง โอเคแล้วเนาะนี่ ออนซอนไร่ไผ่แก้ว ขอให้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย หนังอินเดีย <laughs> โอเคจ้ะ ก็จะกินบ่เบิดดอก เดี๋ยวไปกวนขนมกันจ้าทุกคน บัดนี้แม่ตู้กะเริ่มจะกวนตะโก้นะคะ ตะโก้ธรรมดานี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวกวนให้มันหนืดๆก่อนจั่งมาเบิ่งเนาะ ใจเย็นๆ ใจแอๆ แล้วก็ใจแอๆ ช่วงนี้แม่ตู้ลาวคักๆ อันขนมหวานนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันข้นจ้า เริ่มแล้วจ้าทุกคน เริ่มแล้วนะคะ นี่ เหนียวแล้ว กวนตะโก้ <laughs> ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งหรือว่าจั่งใดกะ เพิ่มน้ำได้เด้อจ้า โอ้ อยากเอาบักอือมาใส่เด้ บักอืออยู่ข้างในเฮือน เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนเทเด้อค่ะเด้อ กวนไปให้เหนียวให้พอเลยจ้า เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนเทกัน นี่จ้ะทุกคน แม่ตู้จะเอาส่ำนี้นะคะ จะกวนเท่านี้ เดี๋ยวเฮาจะเทใส่ถ้วย เราจะไปเอาหน้ามันมาใส่นะคะ ทุกคนจ๋า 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 คุณลูกค้าขา คุณลูกค้าขา มา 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 นี่เลยค่ะ เทลงไป เหนียวนึบเลยนะคะ บ่มีการแตกกันแล้วกัน นี่เลย นี่ นี่ เกลี่ยๆ ให้มันอันนี้นักหน่อยนะคะ จริงๆ แม่ตู้กวนไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ตู้กวนไปแล้วล่ะรอบนึง แม่ตู้อยากกินอีกอ่ะ กวนข้าวเหนียวแดง กวนตะโก้ กวนเปียกปูน โอเคจ้ะ เดี๋ยวไปกวนหน้านะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง แม่ตู้จะกวนหน้าเด้อจ้ะทุกคน ใส่หม้อเก่าเลย เพราะว่าแม่ตู้มีหม้ออันนี้อันเดียวที่มันเข้ากับ ที่มันใส่กับเตาไฟฟ้าของแม่ตู้ได้นะคะ อันนี้คือใส่บ่ได้นะคะ ตัวนี้ใส่ได้ บ่เป็นหยังค่ะ กวนไปเลย แม่ตู้กินเอง อยู่บ้านบ่ต้องมากพิธีครับ เลิกงานเหรอ กินอยู่แบบสบายๆ กวนหน้ามันแป๊บนึงจ้ะ แล้วจะมาเทลง นี่ ตัวมันอยู่แถวๆ นี้ เอาไว้ตรงนี้ก็ละ เจ้มจนเลยค่ะ เจ้มจน มันเริ่มจะงวดแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าหน้ามันเนี่ยบ่ต้องกวนโดนจ้ะ พอกวนให้มันสุกแล้วก็เหนียวได้ที่ก็เทลงเลยนะ เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน มันจะเป็นลาวาไปเลยนะครับ เป็นลาวา มา นี่ นี่ ล้นหลามแล้วครับ ล้นหลามพอดีเลยนะคะ นี่ ทั้งโตทั้งหน้าลงมานำกันเลย <laughs> แม่ตู้เอาหม้อกวนโตมากวนหน้า โอเคจ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้ เดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นๆ จักหน่อยจั่งสิมากินเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมากินกันจ้ะทุกคน ตอนนี้กะมันบ่ทันเย็นดอก แต่แม่ตู้อยากกิน แม่ตู้อยากกินแล้ว <laughs> มันบ่ทันเย็นดอก แต่ว่าแม่ตู้อยากกินแล้ว ให้มันเป็นลาวาไปเลย นี่ มาเด้อจ้ะทุกคน หน้าเต็มเลย <laughs> เข้มข้นมาก หน้ายังไม่แห้งเลย กินเป็นลาวาไปเลยนี่ โห ประทับจุด แม่ตู้จะบอกทุกคนเลยว่า ตายพี่ดีกว่าตายจอย <laughs> หน้ามันแซ่บๆ หวานมัน โอเคละจ้ะพี่น้อง แม่ตู้ก็ขอลาไปกับตะโก้ มื้ออื่นเช้าสิมานำมันต่อ สิเอาจอดไว้แถวนี้ให้มันเย็น ให้มัน <laughs> แข็ง แต่จริงๆ มันบ่แข็งอะ แต่ว่าโตมันบ่แตกนะคะ หน้ามันก็สิอารมณ์นี้ ถ้าอยากได้ให้มันหน้าที่เข้มกว่านี้ก็คือเพิ่มแป้งลงไปเท่านั้นเอง โอเคจ้ะ เดี๋ยวจั่งมาเจอกันใหม่ สวัสดีทางแลงจ้ะ ตายพี่ดีกว่าตายจอย อย่าลืมนะคะทุกคน